สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ข้อความจากคนที่เงียบไปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy กันค่ะ ตัว V นะคะ มีตัว I ตัว M ตัว U ตัว S ตัว Q ค่ะ แล้วก็ตัว E ค่ะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ข้อความจากคนที่เงียบไป เดี๋ยวเราจะดูซิว่าตอนนี้ feeling ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงกับคนคนนั้นนะคะ อู้ กำลังจะแซวพี่ไพ่ว่า เอ๊ะ วันนี้หรือยังไงจะยังไม่ค่อยออก Oh my god Wow interesting Three of Cups Ten of Swords King of Swords นะคะ ฮึม อืม เจ็บๆ จุกๆ เนาะ แต่อย่างน้อยอ่ะ ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกไม่ดี อะไรที่ ไม่ได้ทำให้คุณ รู้สึกสบายใจอะค่ะ มันผ่านช่วงพีคที่สุดของมันไปแล้ว หลายคนก็อาจจะมีเงาบางอย่าง มีรอยความเจ็บปวดจางๆที่ยังอยู่ในใจ แต่ มันเป็น ความทรงจำที่เหมือนกับคุณสามารถแยกแยะได้แล้วว่า เออ ในความ ความรู้สึกที่มีให้กับคนคนหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบแย่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ข้อดีก็คือ เขาอาจจะมี มุมบาง มุมบางอย่างที่คุณไม่ค่อยโอเค หรือว่ารู้สึกแย่มากพอที่จะทำให้คุณตัดสินใจ ออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ ทำให้เขาเป็น เป็นคนที่ เหมือนแบบเฟดออกมา คือสถานการณ์เราไม่แน่ใจเนาะว่า ใครเฟดจากใครก่อนน่ะ แต่ เขาเป็นคนที่เงียบไปใช่ไหม ใดๆก็ตามอะถ้ามันเคยเป็นความเจ็บปวด มาก่อนอะณตอนนี้ความรู้สึกมันก็ค่อยๆดีขึ้นมากแล้วนะคะ เริ่มกลับมารู้สึกดีกับตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งเริ่มกลับมา มองเห็นร่องรอยความเจ็บอะเป็นความทรงจำไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นความทรงจำที่แบบมีค่าไหมแต่อย่างน้อยอะมันก็ไม่ได้ทำร้ายหรือว่าทำให้คุณรู้สึกแย่เหมือนแต่ก่อน อืมเหมือนกับความเจ็บที่มันผ่านระยะเวลาผ่านกระบวนการมาพอสมควร บางทีบางครั้งอะ เราเร่งวันเร่งคืนให้มันหายเจ็บไม่ได้แต่ด้วยระยะเวลาโดยส่วนใหญ่แต่แต่ละคน สปีดเร็วช้าไม่เท่ากันเนาะแต่ยังไงซะ ความเจ็บวันแรกอะสมมติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะผ่านมาจากนั้นจะสามวันห้าวัน อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งอะ ระดับสเกลตรงนี้มันจะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆมันจะไม่สดใหม่เหมือนวันแรกเหมือนวันที่แบบเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือว่าสะเทือนใจหรือว่าเสียใจ นะคะ ถ้าใครที่แบบยังอยู่ในเฟสนี้อยู่อ่ะพี่ไพ่ก็มาให้กำลังใจอีกเช่นเคยนะคะว่าคุณจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างแน่นอนเลยจุดพีคที่สุดน่ะ มัน ผ่านพ้นไปแล้วความรู้สึกที่เสียใจที่สุดอ่ะมันมันผ่านไปได้แล้วคุณผ่านมันมาได้แล้ว เดี๋ยวความรู้สึกดีๆจะค่อยๆกลับมาอย่าคิดว่า <laughs> อันนี้พี่ไพ่แซวอย่าคิดว่าจะรักใครไม่ได้อีกอย่าคิดว่าจะเข็ดกับความรักนะคะ อืม ให้โอกาสกับตัวเองหน่อยให้โอกาสกับหัวใจเนาะความรักไม่ใช่เรื่องผิด บางทีเราก็แค่ ไม่แมทช์กันหรือว่า เจอกันในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม เท่านั้นเองแต่คุณค่าในตัวของคุณยังเหมือนเดิมหัวใจความดีงามความน่ารักความสดใสในตัวคุณมีเหมือนเดิมเลยไม่ได้เดิน ออกไปจากคุณเหมือนตอนที่เขาเดินจากไปนะคะไม่ได้ฝากความดีไปกับเขาด้วยเนาะ มันยังอยู่ที่ตัวคุณเหมือนเดิมแล้วก็ให้รับรู้เอาไว้อีกหนึ่งอย่างว่า ถ้าเคยรักใครสักคนน่ะ ขนาดเขาไม่มีเขาเขาไม่แมทช์เราอะ เรายังรักเขาได้ขนาดนั้นอะเอาใหม่พูดใหม่ชัดๆเลยถ้าเคยรักผิดคนหรือว่ารู้สึกดีกับใครสักคนแล้วมันไม่ใช่อะ เคยรักได้มากขนาดนี้อะแล้วถ้าเจอคนที่ใช่อะคุณจะรักเขาได้มากขนาดไหน ชอบประโยคนี้มาก จำมาจำไม่ได้ว่าเจอที่ไหน แต่ฟังแล้วแบบรู้สึกดีเนาะ ดีจังเลยเราไม่ค่อยคิดในแง่มุมนี้มาก่อน เดี๋ยวคุณจะกลับมาฮอตเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องหวั่นใจไป จะบอกว่าบางทีบางครั้งอะ การแก้แค้นที่ดีที่สุด ถ้าจบไม่สวยนะ คืออะไรรู้ไหม เราก็ต้องสวยให้สะบัดเลยเนาะ แซบให้แบบให้คนที่เดินจากไปหันมาว่า เฮ้ย เสียดาย <laughs> การแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือทำให้ตัวคุณมีความสุขมากที่สุดนั่นแหละค่ะ แก้แค้นแบบนั้นนะ แก้แค้นให้สะใจไปเลย เอาให้แบบว่า เรานะ ชอบ อันนี้มันเป็นคำที่เราชอบล้อเล่นกับ กับ อืม เจ้านายหรือว่าเวลาเราสมัครงาน หรือว่าเวลาเรามีแฟนนะ เอ่อ เราชอบคิดในใจว่า <laughs> แบบเป็นการล้อเล่นในใจของเราเองเนาะ ว่าคอยดูนะ ถ้าแกไม่เลือกฉันนะ ฉันจะทำให้แกเสียใจ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะ คือแบบ เหมือนพูดให้ตัวเองฮึบๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังข้อความจากคนที่เงียบไปกันค่ะ อืม กำลังจะแซวว่าจะไม่พูดเลยใช่ไหม โอ้ my god <sighs> หนักไม่แพ้กัน ตัวเขาเองตอนนี้นะ ก็ยังโทษตัวเองอยู่ล่ำไป จริงๆอ่ะจะบอกว่าเขาอยู่ในสภาพที่แย่มากเลยด้วยซ้ำ <laughs> ฟังแล้วรู้สึกสะใจนิดนึงไหม ใจเย็นๆนะจ๊ะที่รัก เอ่อ เหมือนเขา เหมือนได้ยินเขาบอกว่าอย่าคิดว่าคนที่เดินจากไป ไม่เจ็บปวดเหมือนที่คุณเจ็บ บางทีบางครั้งคนที่จากไปหรือเงียบไปอ่ะ เจ็บเหมือนกันหรือเจ็บมากกว่า นี่ฟังดูหล่อขึ้นมาเลยนะ <laughs> รู้สึกหมั่นไส้ไหม เขาก็รู้สึกแย่นะคะ รู้สึกแย่เลยแหละ ไม่ใช่ก็รู้สึกแย่มากๆ แล้วก็เหมือนแบบ เหมือนก็รู้ตัวนะว่า ว่า ทำได้ทำอะไรบางอย่าง มันพังลงไปอ่ะ เขาเครียดมากๆเลยนะ เครียดมากๆ เหนื่อยมากๆ ไม่หลงทางอ่ะ เหมือนพอไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาก็หลงทางเป๋ไปเลยเหมือนกัน ไม่รู้จะไปยังไงต่อดี อู้ อ๋อ อีโก้จ้ะ อ๋อ เชสเซอร์ อืม อืม ด้วยความที่พ่ายแพ้อีโก้ของตัวเอง ก็ลากเขามาสู่จุดจุดนี้ อืม เขาพ่ายแพ้ต่อ ต่อตัวของเขาเองอะ ต่อปัญหาของเขาเอง ต่อความรู้สึกของเขาเอง โอ้ ออกมาเป็นปึกเลย และความเศร้าก็คือเขาสื่อสารไม่เป็นค่ะ เขาสื่อสารไม่ได้ เขาพูดออกมาไม่ได้ มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็อยากได้ระยะห่าง เพื่ออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ในสำหรับเขาในในในฟีลของเขาอะ เขารู้สึกว่าแบบมันมีวิกฤต มันมีบางอย่างที่มันเกิดความวุ่นวายใจเกิดขึ้น แต่เขาก็รู้สึกว่า เออ เดี๋ยว ถ้าไปพักใจคงจะดี ถ้าเฟดตัวออกมาคงจะดี แต่ความไม่น่ารักก็คือ แทนที่จะมีโอกาสได้พูดได้บอก เหมือนเขาออกไปเงียบๆเฉยๆอะ ไม่ได้ให้คำตอบ ไม่ได้อธิบายอะไรใดๆนะคะ หรือว่าเลี่ยงอะ เลี่ยงที่จะพูด เลี่ยงที่จะตอบกับปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น เขาอาจจะมีปมในใจของเขาเองก็ได้นะ ไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็ใช่ว่าเขาจะชอบนะ ไม่ได้ชอบ แต่อาจจะแบบเป็นปม เป็นปม คนนี้เหมือนเป็น type avoidant เนาะ คือแบบหนีอะ เจออะไร เจออะไร เจออะไรที่รับมือกับมันไม่ได้ เขาก็จะหนี หนีก็คือเฟดตัวออกมา เขาไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เขาทำเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกดีเลย ใจหนึ่งลึกๆก็ มันไม่ได้มีความสุขอะ ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็น ไอ้ที่คิดว่าถอยออกมาก่อนแล้วจะทำให้อะไรดีขึ้นน่ะ กลายเป็นว่ามันทำให้สถานการณ์แย่ลง แย่ลงทั้งสองฝ่ายด้วย เพราะว่าในขณะที่เขาก็เฮิร์ต คุณก็เฮิร์ต คุณเสียใจเขาก็เสียใจ แต่ปัญหาก็คืออีโก้ของเขาดันตัวใหญ่กว่าไง เขาก็เลย เขาก็เลยไม่สามารถ อืม ไม่สามารถรักษาคุณเอาไว้ได้ อืม เขามีความลับอะไรบางอย่างในใจนะคะ อาจจะมาจากครอบครัวที่แตกแยกหรือว่ามันมีความทรงจำอะไรบางอย่างที่โหดร้ายที่มันไล่ล่าเขาอยู่ก็ได้นะคะ เหมือนแบบ เป็นคนที่แตกสลายอยู่ข้างในอ่ะ เราก็ไม่ได้รู้ตัวนะว่าตัวเองเป็น อาจจะมีปัญหา อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาหรือว่าเข็มทิศในตัวเขาว่ามัน มันไม่ค่อยดีอะไรนะคะ แต่ใดๆก็ตามอ่ะเขารับมือกับ ปัญหาได้ค่อนข้างแบบแย่เลยแหละ คือมีปัญ คือคนทั่วไปโดยปกติอะ เวลามีปัญหาก็จะหาทางแก้ไขใช่ไหม แต่คนเนี้ย แทนที่จะแก้ไขคือเหมือนแบบ เหมือนวิ่งหนีไปก่อน ไม่รู้ทำไงวิ่งหนีไปก่อน พอวิ่งหนีไปมัน คือมันเป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าคนนึงวิ่งหนีมันต้องสลัดมืออีกคนนึงทิ้งแล้วมันต้องวิ่งอยู่แล้วใช่ไหม เท่ากับว่า เขามีแผลใจ แล้วเขาก็ทำให้ตัวคุณมีแผลใจด้วย นะคะ ความเศร้าก็คือเขา เขาคุยกับคุณไม่ได้ คุยกับคุณไม่ได้ในที่นี้คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวคุณว่าตัวคุณดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่าเหมือนกับจะเป็นอุปนิสัยก็ดีจะเป็นปมจะเป็นอะไรของเขาไม่ดีคือเหมือนแบบ คือคนบางคนก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ด้วยนะ คือชอบเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว แล้วคิดเอาเองว่า เออ ไม่อยากบอกคนใกล้ตัว ไม่อยากให้เขาทุกข์ไปด้วย เก็บไว้คนเดียวดีกว่า แต่บางทีไอ้ความคิดลักษณะเนี้ยมันต้องถามคนที่อยู่ด้วยด้วยเหมือนกันว่า มันทำให้เขารู้สึกดีจริงๆไหม ใช่ปะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะ คนส่วนใหญ่ทุกคนก็อยากร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอีกคนนึง ไม่ได้อยากให้ใครอีกคนนึงมาปกป้องหัวใจขนาดนั้น แล้วก็การที่แบบเราไม่ได้รับเกียรติที่จะแบบยืนอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาก็แย่หรือในวันที่เขามีปัญหา มันก็งงเนาะ อ้าว แล้วจะมีเราไว้ทำไมอ่ะ ใช่ไหม ถ้ามีแล้วมีไว้มีความสุขอย่างเดียวเหรอ มันก็ไม่ใช่หรือเปล่า แต่ตัวเขาอะเจตนาจริงๆอะอาจจะไม่ได้มีเจตนาทำให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหรือว่า มีความตั้งใจที่แบบ <coughs> ฉันจะเข้ามาเพื่อทำร้ายใจเธอโดยเฉพาะ ดูเหมือนจะไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาแต่ ไอ้ accident ที่เกิดขึ้นอะมันเหมือนมันไปเป็น trigger อะไรบางอย่าง ในปมในตัวอะไรของเขาอย่างเงี้ย ใน บาดแผลเก่าอะเหมือนมันไปจิ้มบาดแผลเก่า สิ่งที่คุณทำไม่ได้ผิดนะ สิ่งที่ตัวคุณเป็นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเหมือนกัน อันนี้ในมุมมองของเขาที่เขาอยากบอกนะ มันเป็นต้นเหตุอะ มากกว่าครึ่งหนึ่งอะมันเริ่มจากที่ตัวเขามากกว่า แล้วพอไม่สื่อสารอะ ทุกอย่างมันก็เลยแย่ แย่ลงไปเรื่อยๆ แย่ลงไปทุกที เขาก็จมอยู่ในความทุกข์ในความเศร้าที่ตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะต้องเวียนวนอยู่ในภาวะเนี้ย นานแค่ไหนแต่เหมือนกับ เออเอาให้คิดภาพอย่างนี้เนาะน่าจะง่ายสุดเหมือนคนป่วยแต่ไม่ยอมไปหาหมออะ แล้วมันจะหายได้ไงนึกออกปะคือเวลาร่างกายแสดงอาการอะไรบางอย่างปวดหัวปวดท้องหรืออะไรอย่างเงี้ย โดยคนทั่วไปปกติก็ต้องไปหาหมอหรือว่ารับยามาทาเพื่อให้อาการมันเบาลงแต่อันเนี้ยเหมือนแบบ อดมันไม่เชิงอดทนแต่แบบ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขารับรู้หรือไม่ว่า หัวใจเขาหรือว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาอะมันต้องการการซ่อมแซมมันต้องการการเยียวยาแล้วนะ เขาจะทำเป็นไม่รู้หรือแบบรู้แล้วกดความรู้สึกตรงนั้นไว้เพราะชินกับการกดหรือว่า เออเขาอาจจะบางคนก็ก็กลัวเหมือนกันกลัวที่จะเปิดเผยให้เห็นบาดแผลเหมือนแบบ กลัวว่าเดี๋ยวถ้าแบบมีใครเห็นว่ามีบาดแผลนี้นี่นี้แล้วจะกลายเป็นจุดอ่อนหรือว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้า เขาพูดอธิบายอะไรไปทั้งหมดแล้วคุณอาจจะทิ้งเขาไปไหม มัน มันเป็นการตัดสินใจที่ ไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวเองคือถ้าแค่ซื่อสัตย์กับตัวเองมันก็จบแล้วอะ แต่อันนี้เหมือน เหมือน เหมือนทำให้ให้ปัญหาที่บางทีอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรกลายเป็นปัญหาขึ้นมาซะงั้นน่ะ อ่ะ อืมนายคนนี้หรือคนคนนี้เป็นอันนี้จริงๆมี feel เป็น avoidance นะคะเป็น type ลักษณะของคนที่แบบ เอ่อเหมือนกลัวการมีความรักอะเหมือนแบบพอเจอ พอเจอสิ่งที่ดีคนที่ดีหรือว่ามีความสัมพันธ์อยู่ใน relationship อะ เขาจะถอย เขาจะถอยเขาจะไม่ ไม่ค่อยบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นในตัวเขาไม่เล่าให้เราฟังไม่พูดนะคะ ไม่พูดไม่บอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นพยายามแก้ปัญหาเอง หรือว่าบางบางคนก็คือจะแบบนิ่งไปเลยเงียบไปเลยนะคะจนเราแบบไม่รู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ แต่ลักษณะแบบเนี้ย มันเป็นความคุ้นชินดั้งเดิมนะ ที่แบบบางหลายคนจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็น มีลักษณะของ การแบบหลีกหนีปัญหาโดยใช้ความเงียบ กลบเกลื่อนหรือว่าอยู่กับความเงียบ คือเขาสบายใจแล้วแบบ เขาจะแบบเงียบๆดีกว่า ไม่ชนกับปัญหาดีกว่า ไม่พูดดีกว่า คิดว่าทำแบบนี้แล้วจะรักษาความรักไว้ได้ หรือว่ากับคนบางคนนะเขาอาจจะเคยเปิดใจให้กับใคร แต่ในท้ายที่สุดอะ มันอาจจะย้อนกลับมาทำลายเขาก็ได้ เหมือนก็เหมือนแบบเข็ดหลาบจำก็เลยไม่กล้าเปิดใจกับใครอีกเลย หรือว่าแบบ กลัว กลัวใครเห็นว่าอ่อนแอก็เป็นได้เหมือนกัน นะคะ โว้ เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงแล้วก็รู้ด้วยว่าชีวิตของเขาอะที่ไม่มีคุณอยู่อะมัน มันว่างเปล่ามากเลย เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยอยู่กับคุณที่เคย มีคุณอยู่ใกล้ๆแต่ว่าใดๆก็ตามอะ ความกลัวของเขาดันมันมีมากกว่าความรัก หรือความกล้าหาญในตอนนี้ ไม่ใช่ว่ารักน้อยกว่านะแต่ความกลัวมันดันมากกว่า มีมากกว่า เขาจึงเลือกทางเดินนี้นะคะเหมือนแบบ อืม ทางนี้ง่ายสุดเจ็บน้อยสุดสำหรับเขาอะ เลือกก็ไม่ได้ถามเราเลยเนาะ ไม่ถามเราเลย ไม่ถามเราเลยมาขอใบปิดท้ายใบสุดท้าย โอเคเยี่ยม ปิดได้สาแก่ใจจริงๆ ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ เขารู้นะว่าเขาได้สร้างบาดแผลไว้กับคุณนะคะ ถ้าเราจะพูดก็จะฟังดูเหมือนว่าแก้ตัวให้เนาะว่าเขาก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้คุณอยู่มีครบเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณแม้แต่น้อยมันเป็นปมของเขาเองมันเป็นอีโก้ของเขาเองมันเป็นความหลงผิดของเขาเองมันเป็นความที่ เอ่อเขาไม่สามารถต้านทาน กิเลส อุปนิสัยจิตใต้สำนึก บาดแผลปมอะไรบางอย่าง ของตัวเขาเอง คุณเสียใจเขาก็เสียใจ เอ่อ เขารู้สึกแย่กับเรื่องนี้นะคะแล้วก็มองดูแล้วว่าก็ไม่ได้คาดหวังให้คุณกลับมาด้วยนะหรือยังไม่เห็นทีท่านะตอนนี้นะคะว่าจะลุกขึ้นมาทำอะไรหรือเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าดีไม่ดีอะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองมีแพทเทิร์นในการใช้ชีวิตแบบไหนก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำ นะคะ คือเหมือนใช้ชีวิตแล้วเดินไปด้วยตามความเคยชินอะเคยชินกับการหนีปัญหาก็ใช้วิธีนี้หนีมาตลอดอืมก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ เราก็หวังหวังเหลือเกินว่า วันหนึ่งเขาจะเห็นแพทเทิร์นชีวิตของตัวเองเนาะว่าอะไรลากเขามาให้เขาเจ็บปวดขนาดนี้หรือว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้เขาหลุดจาก ความสัมพันธ์ที่ดีการเจอคนที่ดีหรือไม่รักหรือไม่สามารถรักษาคนดีๆได้เอาไว้ในชีวิตนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือข้อความของ Random วันนี้นะ ฟังไว้ด้วยใจกลางๆนะคะใครที่ใจยังบอบบางเนี่ยอย่าเพิ่งวนเป็นลูปแบบนี้นะฟังหูไว้หูนะคะอันนี้เป็นพลังงานรวมนะ เอ่อ ในท้ายที่สุดตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอนะคะอย่าอย่าติดลมแบบ วนลูปคนเก่าแล้ว ทำให้ชีวิตแย่ลงนะคะจะเลือกอะไรก็ตามขอให้เลือกแล้วทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมีความสุขขึ้นนะเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย